สวัสดีสมาชิกและผู้ติดตามซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับพวกเราซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มครับวันนี้ทางซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มของเรานะครับจะพาสมาชิกทุกท่านนะครับชมภายในบริเวณฟาร์มของเรานะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ครับในส่วนแรกนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับขึ้นไปชมนะครับกรงอนุบาลลูกไก่กันนะครับผม ในส่วนแรกเนี่ยกรงอนุบาลลูกไก่ของเรานะครับมีทั้งหมด50กรงนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับ กรงอนุบาลลูกไก่นะครับผมเราจะใช้เลี้ยงลูกไก่นะครับ3 เดือนนะครับก่อนที่เราจะส่งลูกไก่ที่สมาชิกจองนะครับหรือฝากแม่เข้ามาผสมให้กับทางลูกค้านะครับ ใน3 เดือนนะครับเราจะมีการทำวัคซีนนะครับนิวคาสเซิลนะครับพาราไทฟอยด์นะครับแล้วก็ฝีดาษนะครับทำวัคซีนทุกตัวนะครับก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับฉะนั้น ลูกไก่ที่ลูกค้าได้รับไปเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าแข็งแรงครับผม อันนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับที่เราคัดสรรนะครับมาจากซุ้มของพี่เบิร์ตสอมีสุวรรณนะครับผมเป็นแม่เยียดำ บวกมหานครนะครับผม ให้ลูกมาทั้งหมด5ตัวนะครับ ครับอันนี้เป็นแม่เยียซิ่งนะครับที่มาจาก ซุ้มของพี่เบิร์ตสอมีสุวรรณเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ลูกไก่เริ่มโตแล้วนะครับผมเริ่มที่จะยืดแล้วนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจก็สามารถจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับบริเวณที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับกรงด้านล่างเนี่ยเราจะใช้สำหรับปล่อยไก่หนุ่มนะครับแล้วก็แม่ไก่นะครับ ในการตากแดดนะครับเดินกินหญ้านะครับในการ ออกกำลังกายนะครับผม ครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านล่างกันนะครับผมเป็น ในส่วนของกรงแม่ไก่ครับผม ในส่วนที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นกรงอนุบาลนะครับลูกไก่นะครับผมที่เพิ่งฟักขึ้นมาเป็นตัวนะครับผมเราจะเลี้ยงนะครับอยู่ในกรงอนุบาลอันนี้นะครับเป็นเวลา 5-7 วันครับผมเพื่อให้ลูกไก่นะครับได้ หัดกินน้ำนะครับแล้วก็กินอาหารนะครับเมื่อแข็งแรงแล้วนะครับเราจะนำขึ้นข้างบนนะครับผม ครับสำหรับในโซนนี้นะครับก็จะเป็นกรงของแม่ไก่นะครับผมซึ่งในโซนแรกนี้นะครับก็จะเป็นแม่ไก่นะครับที่เราคัดสรรนะครับมาจากฟาร์มของพี่เบิร์ตสอมีสุวรรณนะครับเป็นสายเยียดำบวกมหานครนะครับผม แล้วก็ในโซนต่อไปนะครับโซนนี้นะครับจะ เป็นนะครับแม่ที่นำเข้ามาจากซุ้มคุณอนันต์เรืองโรจน์ครับผมซึ่งเป็นสายเจ้าน้ำเพชรบวกแดงปืนกลครับตอนนี้แม่พันธุ์กำลังกกไข่อยู่นะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาจองลูกกันได้ครับ ในโซนต่อไปนะครับจะเป็น
ครับแล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็น
แม่พันธุ์นะครับที่คัดสรรนะครับ
แม่พันธุ์นะครับ
เพื่อนำมาแบ่งทายาทให้กับท่านสมาชิกนะครับจะเป็นแม่พันธุ์จาก
ของ พี่บอยหนุ่มลงสีนะครับผม จะเป็นลูกของเจ้าพีเค
ฟาร์มของพี่บอยนะครับหนุ่มโรงสีนะครับผม แล้วก็โซนนี้นะครับจะเป็น
ครับสำหรับทางด้านนี้นะครับจะเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับที่นำเข้ามาจาก
แม่ไก่ที่คัดสรรมาจากฟาร์มของพี่โอชยันฟาร์มครับเป็นลูกของเจ้า
ซุ้มของพี่โอชยันฟาร์มครับจะเป็นลูกของ
พระจันทร์ฉายครับ
เจ้าพระจันทร์ฉายครับ
ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดการจองลูกได้นะครับ
ก็ในโซนนี้นะครับที่เห็นเป็นแผ่นป้ายสีเขียวนี่นะครับจะเป็นโซน แม่ไก่นะครับที่ นำมาฝากผสมนะครับกับพ่อพันธุ์หลักของเรานะครับคือเจ้า KR นะครับผม โซนนี้ครับที่ ท่านสมาชิกเห็นอยู่เนี่ยครับจะเป็น แม่พันธุ์นะครับที่เราคัดสรรมาจากฟาร์มของ พี่บอยนะครับส.เจษฎาฟาร์มนะครับผมเป็นลูกของเจ้า เพชรแดงนะครับผม ครับสำหรับในโซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่เราใช้เลี้ยงไก่หนุ่มนะครับผมในโซนนี้จะเป็นไก่หนุ่มที่เรานำมาคัดผ่านนะครับเพื่อแบ่งให้กับท่านสมาชิกนะครับผมเดี๋ยวเราไปถาม คุณโอ๊ตนะครับคนดูแลไก่หนุ่มกันเลยนะครับว่า มีไก่ของใครบ้างสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับผม ครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตช่วยแนะนำไก่หนุ่มให้ท่านสมาชิกได้ รู้จักกันหน่อยครับ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่ เฮียวิสิตได้นำเข้ามา เพื่อจะแบ่งให้กับลูกค้าเป็นไก่เกรด ตีแพงครับตัวนี้ ชนะเงินหมื่นมา2ไฟครับ ตอนนี้กำลังแซมอยู่ครับ ขนเต็มอีกประมาณเดือนนึงครับ
อีกเดือนหนึ่งก็คือว่าจะสามารถ ขึ้นชนได้
ใช่ครับตัวนี้เป็นพม่าตีเชิงอาชีพครับ
ครับผม มีตัวไหนอีกครับผม
ส่วนตัวนี้ตัวนะครับ ตีเงินหมื่นมา2ไฟเหมือนกันครับ กำลังแซมหลุดแซมกันครับใกล้จะเต็มแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นพม่าตีพม่าหรือตีเชิงครับ
พม่าตีพม่าครับตัวนี้เป็นไก่หน้างอนครับ
ครับ
เป็นไก่ที่แข้งดีเปิดแผลเร็วมากเลยครับตัวนี้
ครับมีตัวไหนอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็จะเป็น พวกไก่ที่เรายังไม่ได้คัดครับตัวนี้ มันไก่หนุ่มเพิ่งจะเอาเข้ามาครับ ยังไม่ได้เตะดูครับ นี่ตัวนี้ตัวครับ ตัวนี้ VIP ครับเกรด VIP เลยครับ เป็นพม่ามาล่อสั้นสลับยาวครับ แข้งหน้าเยอะ ดาวรุ่งเลยครับตัวนี้ น้ำหนัก2 โล 7ครับ ตัวนี้พร้อมชนได้3 ยกแล้วครับ
ครับผม สำหรับท่านสมาชิกที่สนใจไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มนะครับเราจะเปิดราคาที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับผมแล้วแต่ เกรดของไก่นะครับผมสามารถทักขึ้นมาสอบถามได้นะครับ
ครับและที่ท่านสมาชิกนะครับกำลัง จะได้ชมนี้นะครับเป็น พ่อพันธุ์หลักนะครับประจำซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มของเรานะครับก็คือเจ้า KR นะครับผมเป็น พ่อพันธุ์หลักประจำซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มครับซึ่งเป็นพม่ามาล่ออัจฉริยะนะครับผมค่าตัว 1,500,000 บาทนะครับเห็นได้ว่าสมบูรณ์นะครับหน้าแดงนะครับ แล้วก็ สมบูรณ์มากนะครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการฝากแม่เข้ามาผสมนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับทางซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มของเรานะครับจะแจ้งข่าวสารให้ทุกท่านทราบว่าในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นี้ เป็นวันแม่แห่งชาติเนื่องในโอกาสวันมหามงคล ทางซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มของเรานะครับจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านสมาชิกนะครับผมแต่จะเป็นโปรโมชั่นอะไรนั้นนะครับให้ท่านสมาชิกนะครับติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับย้ำนะครับวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับทางซุ้มยืนหนึ่งฟาร์มก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ